โอเคครับผมสวัสดีเหล่า summunner นะคุณกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับผม MESSENGER Channel นะครับผมนี่คือเกม League of Legends Wild Rift นะจ๊ะ ตอนนี้อยู่กับ Evelynn นะฮะ ก็เป็นการ เล่นแรกๆของผมเลยนะครับผมไม่ใช่ครั้งแรกนะครับผม ก่อนที่จะมาเล่นนี่ก็ฝึกมาเรียบร้อยนะ แต่ยังไม่เข้ามือเท่าไหร่ ลงวอร์ดฮะ
Every kill is just a level
เพื่อกัน ตัวป่าเขาเดินมานะครับผมให้ mid lane เราเจอนะบอกเลย
Engage.
ฮะ ทำเป็นเล่นไป ตี blue กันนะผม ซึ่งต้นเกม Evelynn มันกิน mana นะทุกคนความรู้สึกผมเลยต้องเอา blue ก่อนนะฮะ
Every
ตีไปตีไป
be turned
เป็นตัวที่แบบ ผมรู้สึกว่ามันฟาร์มป่าได้แบบดีอยู่นะ มันไม่เหมือนกับอาคาริอ่ะไม่เหมือนอาคาริคลิปที่แล้วอ่ะ ฟาร์มแบบ บางทีจะสู้ creep ไม่ไหวนะทุกคน <laughs> โอเคฮะตีกันต่อไป
Single one.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนไอ Evelynn เนี่ยเป็นสมาชิกของ KDA ด้วยนะฮะทำไปเล่นไปซึ่ง skin เขาสวยมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปจัดมาให้ทุกคนกันได้ดูกันเลยนะครับผมซึ่งราคาก็ จับต้องได้นะครับผมไม่แพงมากเอ้า buff หาย ใครเอาไปวะ เอาเราโดนแย่ง buff ไม่เป็นไรฮะ โดนแย่ง buff ไม่เป็นไร เรายังไงเราก็ฉายได้อยู่แล้ว ต้องรอ ulti นะทุกคน ตัวนี้ก็ถ้ามี ulti คือเราจะออก gank กันเลยนะฮะ ถ้าไม่มี ulti นี่ผมรู้สึกว่ามัน gank ยากอะทุกคน โดนเจอตัวว่ะ แอนนี่ใช่ไหม อ๋อตรง mid lane มีหนึ่งตัวโอ้สองตัวเข้ามาซ้อนเพื่อนหรอ ยาซึโอะใช่ไหม เดินมาตีแมลงสาบก่อนดีกว่านะทุกคน มันจะเป็นอะไรที่แบบดี ชามฮะ ตัวนี้สามารถชามได้นะทุกคนแต่ ถ้าเราจะชามนะครับผมมันต้องมีจังหวะนิดนึงนะ เฮ้ยเอาได้ว่าได้ว่า ผมรอ skill 2ฮะ เอามาแล้วได้ ปิ๊ง มาชามแอนนี่ไปเนี่ยทุกคนดูดิเราไม่มี ulti อ่ะโอ้โหปิด damage ไม่ได้โอ้ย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 โอ้แฟดโอ้ยจะตายจะตายมีอีกไหนนะอีกไหน เกือบตายฮะทุกคน มันก็เป็นซะแบบนี้แหละ เฮ้ยปะเวนต่อว่ะ ได้นะน่ะ ดี จริง จริงโดนชาม ไม่ตามดีกว่า นะทุกคน ถ้าตามไปมีสิทธิ์ที่จะตายสูงมากเลยนะฮะ
Through suffering, they come to love me.
ไปกันต่อครับ
Every single one.
เราก็ เดินลัดป่าลัดดงมาที่หลุมไก่นะฮะผมมาฟาร์มไก่กันต่อ ตีไป ก็ อาจจะ พากได้แบบไม่มันเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ energy ผม เหมือน energy ของผมไม่มีบลูอ่ะ <laughs> มันจะหมดแหล่ไม่หมดแหล่นี่แหละ เดินไปฮะ ไปต่อกันที่บลูเหมือนเดิม
Through suffering, they come to
ก็ช่วงแรกๆเราก็ฟังกันไปก่อนนะครับผม มันทำอะไรไม่ได้ ตีบูกันไป ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับผมที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกด ติดตามกันไว้ด้วยนะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าคิดเยอะ คิดเยอะแต่ไม่ลงอะไรวะเนี่ย เอ้ย เข้าไป โอ้โห ปาด ไม่โดนทุกคน อันติไม่โดน
Through suffering, they come to love me.
เสียฟรี ฮะ เพราะว่ายาสุโอะเขามีแฟลช
Single one.
ไม่กลับด้วยว่ะ เอาไหม เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า เราเช็ค mid lane กันต่อ เฮ้ย มาเซอร์มา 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 เขาไม่เห็นตัวเราแล้วน่ะ เพราะว่าเราอยู่ในโหมดของปีศาจนะครับผม มันจะทำการล่องหน
Smile is just a
เฮ้ย ได้หรอ
waiting to be
จริงดิ
dead.
เอาว่ะ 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 เหมือนจะเอา โอ้ย เอามาสเตอร์ยี <laughs> มันจบ damage ไม่ได้นะทุกคน ผมเสียเส้นนิดนึงนะฮะ จะเข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่า เอาดีๆ ฝั่งนู้นเลือด ไหวป่ะ เอาครับผม ชาม ชามครับ สวย มาสิ มาสเตอร์ยี มึงมา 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 โอ้โห ไม่ได้เปล่า ไม่ได้ มันหนีว่ะ นี่นะครับผม passive ของตัวนี้นะครับผม เมื่อเราไม่ได้โจมตีนะครับผม แล้วก็ไม่ได้รับ damage นะ ภายใน 5 วินาที มันจะทำการเข้าสู่โหมดของปีศาจนะครับผม แล้วก็จะล่องหนขึ้นด้วยนะครับผม ผมจะพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ ไม่รู้จะพูดอะไร มาสเตอร์ยีห้าวมาก เข้ามาในป้อมเลยเหรอ
Every
จบไม่ได้ทุกคน เราไม่มี ulti เราจบ damage ไม่ได้เลย ตัดภาพกันต่อที่แอนนี่ครับผม จังหวะนี้มาแล้วชามไปจังหวะนี้ เอาชามโดนครับผมมาครับผม จังหวะนี้ซ้อนไปแล้วปาด ulti เข้ามาดีครับผม แล้วโดนหมีไล่ โอ้ย เกือบโดน เกือบโดน เกือบตาย เอาว่า มาอยู่ครับ รู้สึกว่าตอนนี้ขวัญกำลังใจเริ่มมา ตีไก่ก่อน ข้างล่างมีจิงส์อยู่นะครับ เวนเดินเข้าไป เฮ้ยแพลนกล้องสิเฮ้ย ลูกพี่ เห็นจิงส์ตายแน่ ชาร์ปโย สวยมากครับผม last shot อย่างเท่
To be turned upside down.
ไม่น่า เลย มังกรเกิดแล้วครับผมตีมังกรเลย โอ้โห นี่นะครับผม
Engage.
ตัวป่าที่แท้จริงนะมันต้องตีมังกรนะ
Engage. Just a
นี่ก็เป็น ไม่ใช่คลิปแรกหรือเปล่าวะใช่คลิปแรกที่ผม เล่นป่าหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคลิปแรกนะทุกคน เบนช่วยหน่อยเฮ้ย ตีมังกรกันไป มาโอ้โหมังกรตัวแรกเราได้ครับผมรู้สึกว่า ดีนะเราได้มังกรตัวแรกเราแอนนี่มาอย่างนี้ เอาตายนะนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อุ้ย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 มาเซอร์โอ้แฟดดีมาก่อน มันมีหมีว่ะคนทรงหมี โอ้โหมาสเตอร์ไล่ฆ่าเลยอะ เฮ้ยทำไงทำไงทำไงเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Single.
ไม่ โอ้ยตัดภาพก่อนฮะ
Just
เมื่อกี้ผมตายนะครับผม ก็ต้องตัดไว้ก่อนนะครับผมเพื่อให้ทุกคนนั้นไม่เห็นภาพกีฬาที่แบบ ห่วยแตกนะโอ้โหมาสเตอร์ยีมาสเตอร์ยีเฮ้ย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 โอ้โห
Sound
ผมโจมตีธรรมดาผมแทบจะทำอะไรมาสเตอร์ยีไม่ได้เลยนะทุกคนแอนนี่เข้ามานะ
waiting to be turned upside
ถ้าเสียงผมมันแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยทุกคนเพราะว่าผมเป็นหวัดนิดนึงนะฮะผมก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ <laughs> ตีแรงสักกันไป3ตัวนะเนี่ย3ตัวนะเนี่ยทำไงทำไง ไวไอเวนป่าไม่ใช่ไว ผมก็ทำการเดินโซนไปเรื่อยๆนะ ยังอยู่ที่ ส่วนของบารอนนะครับผม mid lane มีจิงส์รู้สึกผมเห็นจิงส์
Through suffering.
จิงกับยาเซโออ๋อแต่ไม่มี ulti นะทุกคน
Single one.
ได้ป่าวะได้ป่าวะโอ้โหโอ้ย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 ได้โอ้โหแฟดหนีออกมาก่อน แล้วมีนาซัตเข้ามาด้วยนาซัตมี ulti ด้วย ตาย <laughs> นาซัตตายว่ะ ยาสึโอะคนเดียวนะนะ
Did the trick.
คนเดียวครับผมเขาอยู่คนเดียวเขาอยู่คนเดียวเรารอมินเนี่ยนเราเข้าไปอยู่ มาช้าเหลือเกิน มาเราเดินอ้อมไปครับ มังกรตัวที่สอง ผมจ้องแล้วผมจ้องแล้วจังหวะนี้ผมจ้องแล้ว
The dragon has
แต่ต้องตีแมลงสาบไว้ก่อนนะทุกคน เพื่อที่จะปักวอร์ดกลางแม่น้ำนะครับผม ตีเย็นไป สวยอยู่
Through suffering.
คิดว่าได้นะ คิดว่าได้ คิดว่าได้เลยแหละ เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาใจช่วยมากนะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับผมว่านี่คือผมเป็นคนเล่นนะคุณแล้วผมมาพากนะผมไม่ใช่เอาคลิปคนอื่นมาพากนะครับผม ได้แน่นอนครับผมมังกรตัวที่2ของเรา ถือว่าทำดีชามก่อนครับผมชามมังกร
Slain the dragon.
ป่าเถื่อนจริงๆโอ้โหลง mid lane เยอะมาก
Rampage.
โอ้โหเซตเขาคิวของฝั่งของจิงส์มา โอ้โหแล้วก็มีนาซัตเดินเข้ามากับยาสุโอะแล้วโอ้ยแอนนี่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 ผมจะเข้าแอนนี่ ไปครับผมติด charm แล้วเปิด ulti โอ้โหหายครับเฟียสทีเดียวนี่ถึงกับต้องไปคุยกับยมบาลกันเลยทีเดียวนะ เอาว่ะ ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันโกงนะเพราะว่ามันล่องหนนะทุกคน มันจะมีเฉพาะแชมเปี้ยนบางตัวเท่านั้นที่จะแก้ทางของเอเวลินได้นะฮะแต่ถ้าแบบเราเข้าไปในวงล้อมก็ไม่เหลือเพราะว่า มันเป็นตัวที่แบบมี mobility ที่แบบ มันก็มีแค่ skill ของ ultimate นะทุกคนที่มันจะทำการแบบ มันใช้แล้วมันจะ warp ไปในจุดอื่นได้นะ ส่วน skill อื่นนี่คือเราไม่มีหนีเลยนะครับผมนอกจากแฟลชนะตัดภาพมาอีกครั้งครับผม นาซัตโดน charm แล้ว charm ได้ไหมโอ้ยไม่เอาว่ะใจไม่ถึงเลยอะ เดินอ้อมไปต่อเดินอ้อมไปต่อ
Through suffering, they come to
เอาดิโอ้โห
Enemy slain.
ข้ามวงกำแพง
Shut down.
โอ้โหสี่ตัวลุมนาซัตอ่ะ มันจะเถื่อนเกินไปแล้ว นะครับผมต้องบอกว่า skill passive ของตัวเอฟเฟลินนะครับผม เมื่อเราเดินผ่านวอร์ดที่ศัตรูปักไว้นะครับผมหรือว่าจะเป็น วอร์ดจากแมลงสาบเนี่ยคือมันตรวจจับเราไม่ได้นะ ดีมากเลยอ่ะเหมาะกับการที่แบบ เป็นมือสังหารจริงๆนะทุกคน ยาสุโอะว่ะ รอจังหวะครับผมรอจังหวะมันติด charm แล้วนะโอ้ยไม่ถึงไม่ถึงโอ้โหไม่ถึงเนี่ย
Through suffering, they come to love me.
มันจะสั้นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
Every single one.
ไม่ได้นะเนี่ย เดินลงมาข้างล่างต่อฮะ แล้วก็เข้าแมลงสาบต่อ ถามว่าแมลงสาบสำคัญไหมผมว่าสำคัญนะทุกคน
How would they know?
อย่างแรกเลยคือมันได้ตังค์นะทุกคนแล้วก็ เราจะได้ปักวอร์ดกลางแม่น้ำเอ้ยมาสิมาสิ
Enemy slain.
ชามครับผมชามอยู่ชามอยู่ เดินมาเดินมาไอ้น้องมาดิเอาดิสามตัวมึงทำอะไรได้บ้างเอาดิ
You are on a killing spree. Bottom turret is under attack.
เฟียสทีเดียวหายอ่ะผมบอกเลย ยาสึโอะนาซะแอน นี่
Bottom turret is under attack.
โอ้ย เยอะว่ะโอ้ยแอนนี่โอ้ยโอ้ยผมรู้เห็นตัวเอาอย่างไงล่ะ
Ally slain.
เห็นตัวแล้วยังไงเห็นตัวแล้วยังไง
Bottom turret under attack. Ally slain.
เฮ้ยเอาไม่ได้โอ้
Turret lost.
จังหวะเมื่อกี้นี่แบบ
The dragon has spawned.
เสียเส้นนะทุกคน โอ้โหมาซยี มาซยีมาครับผมมันติดชามผมมาดิมึงเข้ามามึงคำนี้นะโคคิวโอ้โหแล้วอันติไม่โดนว่ะ เวอร์แดกครับ จังหวะนี้อันติไม่โดนนี่ถือว่าเวอร์แดกกันได้เลยนะทุกคน ครับผมตัดภาพมาแล้วได้บานานาชอนะ เสริมพลังให้ creep นะครับผมกลายเป็น creep ควายนะ <laughs> ผมก็เดินไปเรื่อยๆเอื่อยนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน
They come to love me. Every
แต่รู้สึกว่าป้อมของฝั่งศัตรูนี่ เละครับ นาซัดว่า เห็นแวบๆนะอยู่เปล่าอยู่เปล่า หรือว่าวิ่งขึ้นไปนู้นแล้ว โอ้เจอ
I remember when just Enemy turret destroyed.
ไม่ได้ครับผมถ้าเดินไปติด skill เขานี่คือมันโชว์ตัวฮะ มีแอนนี่อยู่ มึงนะ ขอเป่าสักทีเถอะนะขอเป่าสักทีมาจวดจวดครับโอ้โห
You have slain an enemy.
เฮ้ย
Ally slain.
โคตรเท่เลยจังหวะเมื่อกี้นี่แบบ
Through suffering,
dive อะ
come to
เขาเป็น dive อะ
every single one.
มา มาเซอร์มาเซอร์มาเซอร์ มาเซอร์มันเห็นผมโอ้ยชิบหายแล้วไม่เอ้ยกดอะไรวะเขาเรียกอะไรวะซอนย่า
Enemy turret destroyed. Enemy slain.
ตัวทองนั่นแหละทุกคน
Enemy slain.
โอ้ยดีนะแบบคิดเร็วทำเร็ว
Enemy turret destroyed.
เอาจะจบแล้วนะจบแล้วนะจบแล้วนะ เฮ้ยจบเลย จบครับจบแน่นอนครับผมเอายาสูโอก่อนใช่ไหมเอายาสูโอก่อนใช่ไหมปาดโอ้โหเราไม่โดนอีก
Slain.
ไอ้บ้าเอ้ยอายจบเรียบร้อยครับผมโอเค
Victory!
โอเคนะครับผมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ Evelynn นะครับผมรู้สึกว่า ผมนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับผมว่าตอนนี้ผมเป็นหวัดนะทุกคนเสียงผมก็อาจจะมีอาการแบบแปลกๆบ้างนะครับผมฟังแล้วแบบมันจะขึ้นจมูกนะทุกคนก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับผมส่วนคลิปใหม่ๆนะครับผมจะพยายามทำลงมามากๆนะครับผมทุกคนเพื่อให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นแชมเปี้ยนตัวอะไรเราก็ต้องมาลุ้นกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม